สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้องพอสฮีโร่ไฟไหม้กิ่งแก้วยอมจบม สาม ให้พี่ชายได้เรียนต่อล่าสุดทางดรใจตนศรีวังพลผู้อำนวยการรายการสถานีวิทยุสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กระบุว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวสถานีวิทยุเพื่อความปลอดภัยและการจราจรสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ได้รับผลกระทบและขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องพอสนายกรสิทธิ์ลาวพันธ์วีรชนนักดับเพลิงเพื่อสานฝันน้องพอสวีรชนนักดับเพลิงสถานีวิทยุสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ร่วมเป็นหนึ่งในกำลังใจส่งเสริมคนดีในสังคมจึงขอมอบทุนการศึกษาจำนวน หนึ่งแสน บาทจากกองทุนเหรียญสลึงเพื่อน้องผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาร่วมสานฝันของน้องพอสที่ใฝ่ฝันอยากให้พี่ชายได้เรียนหนังสือในขณะที่คุณปองพงศพัฒน์กัตคุณวิสิทธิ์ประธานหน่วยอาสาสมัครดับเพลิงสมเด็จเจ้าพระยาทนยี่สิบแปดได้เปิดเผยด้วยว่าน้องพอสเรียนจบม สาม ใฝ่ฝันอยากเป็นนักดับเพลิงและเขาบอกว่าเขาเรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งเลยสละโอกาสทางการศึกษาให้พี่ชายได้เรียนแทนและเขาก็ก้าวเข้ามาสู่การเป็นนักผจญเพลิงตามพี่ชายในเวลาต่อมาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ